สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมตอนที่แล้วบากินั้นที่กำลังจะมาสู้กับพิคเคิลก็โดนแจ็คพี่ชายของตัวเองตัดหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย การปะทะของแจ็คกับพิคเคิลนั้น ก็เริ่มด้วยการที่แจ็คนั้นต่อยไปที่ใบหน้าของพิคเคิลจากนั้นแจ็คก็ดวลพลังกัดกับพิคเคิลซึ่งคนที่มีพลังกัดเหนือกว่านั่นก็คือพิคเคิลจากนั้นแจ็คก็อัปเปอร์คัตไปที่พิคเคิลและนั่นก็ทำให้พิคเคิลเอาจริงแล้วพิคเคิลที่เอาจริงก็ได้ตั้งท่าสี่ขาพุ่งเข้ามาหาแจ็คแต่ก็โดนแจ็คเหวี่ยงกระเด็นปลิวออกไป ส่วนในฉากสุดท้ายแจ็คก็ได้จับไปที่หัวของพิคเคิลตอนที่ 144 มีชื่อตอนว่าการต่อสู้นี้คือ แจ็คที่จับหัวของพิคเคิลอยู่นั้น ก็ได้กดหัวของพิคเคิลกระแทกไปกับเก้าอี้จนมีเสียงดังตูม ในหน้านี้ก็มีคำบรรยายว่ารุ่นพี่ ช่วยบอกทีสิรุ่นพี่ ในฉากถัดมาก็เป็นฉากที่แจ็คนั้นจับไปที่หัวของพิคเคิลทั้งสองมือ ในฉากนี้ก็มีคำบรรยายว่าคนยุคปัจจุบันอย่างพวกฉัน มีวิวัฒนาการมากขึ้นแล้วใช่ไหม จากนั้นแจ็คก็ได้ออกแรงยกพิคเคิลและเหวี่ยงพิคเคิลลอยมา ในหน้านี้ก็มีคำบรรยายว่ารุ่นพี่นี่มันจุดๆๆในฉากถัดมาพิคเคิลที่โดนแจ็คเหวี่ยงนั้นก็กระเด็นลงมานอนกองกับพื้น ศาสตราจารย์เพนก็คิดว่าการต่อสู้นี้มันจุดๆๆทางด้านของแจ็คก็กระโดดตามพิคเคิลลงมาติดๆในหน้านี้ก็มีคำบรรยายว่ารุ่นพี่ ผมรู้สึกถูกต้องหรือเปล่า ในฉากนี้แจ็คก็ได้มายืนข้างหลังของพิคเคิลและแจ็คก็เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วในขณะที่พิคเคิลกำลังหันมามองนั้นพิคเคิลก็โดนเตะเข้าไปเต็มๆที่บริเวณหน้า ในหน้านี้ก็มีคำบรรยายว่าผมคิดอะไร มีชีวิตอยู่มาเพื่ออะไร ทั้งอาหารเลิศหรู ทั้งเหล้าอย่างดี ทั้งผู้หญิงสวย ทั้งเงินทอง ทั้งฐานะ ทั้งเกียรติยศ พิคเคิลที่โดนแจ็คเตะเข้าที่หน้านั้นก็ได้หัวกระแทกลงกับพื้น ในฉากนี้ก็มีคำบรรยายว่า ผมไม่สนใจเลยสักอย่างเดียว ขอแค่มีสิ่งเดียวก็พอ ในฉากถัดมาที่พิคเคิลนอนอยู่นั้น แจ็คก็ได้กระทืบลงไปบริเวณแถวๆคอพิคเคิลแววตาของพิคเคิลนั้นก็สั่นสะเทือน ในฉากนี้ก็มีคำบรรยายว่า เพียงเพื่อสิ่งเดียว ชีวิตนี้ก็พอใจแล้ว แจ็คก็ได้จับหัวพิคเคิลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในฉากนี้ก็มีคำบรรยายว่าความแข็งแกร่งยังไงล่ะ ฝึกซ้อมพิเศษไม่หยุด ถึงแม้จะปัสสาวะราด ใช้ยาขนาดต่างๆมากมาย จนถึงขั้นอันตราย อยากให้ตัวใหญ่ขึ้น ยืดกระดูก ยอมแลกกับความเจ็บปวดแสนสาหัสเพื่อได้ความสูงมา กิจกรรมทุกอย่างในชีวิต เพื่อให้ได้ความแข็งแกร่งมา มุ่งสู่จุดหมายเดียวนี้เท่านั้น และแจ็คก็ได้กัดไปที่หูของพิคเคิลในฉากนี้ก็มีคำบรรยายว่า แบบนั้นผมจะเป็นตัวแทนของยุคสมัยปัจจุบัน และแจ็คที่กัดหูของพิคเคิลอยู่นั้นก็ได้กระชากออกมาทางด้านข้าง นั่นก็ทำให้บากิและศาสตราจารย์เพนคิดว่าการต่อสู้นี้มัน ไม่คิดว่ามันจะสมน้ำสมเนื้อกันหรือ แจ็คก็ได้ถุยหูของพิคเคิลออกมา พิคเคิลก็ยังคงยืนเอ๋ยอยู่นะ ไม่ตอบสนอง จากนั้นแจ็คก็เตะหูที่ถุยออกมา เลซึกับโตกุงาวะก็คิดว่าแจ็คสู้กับพิคเคิล เป็นการต่อสู้ของใหม่ล่าสุดปะทะกับเก่าที่สุด หูของพิคเคิลที่แจ็คกัดขาดเนี่ยแล้วแจ็คก็ถุยออกมาเนี่ยแล้วก็เตะมาก็กระเด็นมาอยู่บริเวณจมูกของพิคเคิลจนมีเสียงดังแปะ ตอนที่ 145 มีชื่อตอนว่าความยืดหยุ่น ในฉากนี้หูของพิคเคิลที่โดนเตะมาอยู่ตรงบริเวณจมูกก็ได้ตกลงมาจากบริเวณจมูกและพิคเคิลก็ได้เอามือรับไว้ ส่วนในฉากนี้มีคำบรรยายว่าไกลไกลมาก มาจากยุคดึกดำบรรพ์ที่แสนไกลพิคเคิลก็ได้มองหูตัวเองที่ขาด แล้วก็มีคำบรรยายว่าแม้มนุษย์ดึกดำบรรพ์พิคเคิลไม่รู้จักกระทั่งกระจกเงาแต่ว่าชิ้นส่วนที่อยู่ในมือตอนนี้ก็ดูรู้ได้เลยทันทีว่าเป็นของตัวเอง เพราะอะไรนะหรือความเจ็บปวดในความเจ็บปวดยังได้ยินเสียงอยู่ไงล่ะ คนสี่คนที่ยืนชมอยู่ในถึงกับเหงื่อตกหมดเลย ที่นี่เป็นเวทีต่อสู้ใต้ดินโตเกียวโดม เป็นสถานที่อยู่ลึกลงมาใต้ดิน 6 ชั้น ถูกปิดกั้นห่างไกลจากความอึกทึกบนพื้นดิน ไม่มีเสียง ในนี้ไม่มีเสียงอะไรสักอย่าง แต่พิคเคิลได้ยินอยู่คนเดียว เสียงความเงียบสงบที่สื่อออกมาเป็นเสียงไม่ได้ ความเงียบของหูขวา ความเงียบของหูซ้ายที่ขาดไป ความเงียบของหูซ้ายและขวาแตกต่างกัน ความแค้นที่ยากจะยกโทษให้ได้ จนให้อภัยไม่ได้ ในตอนนี้พิคเคิลก็กัดฟันเป็นที่เรียบร้อย ชายคนนี้แย่งเอาส่วนหนึ่งของร่างกายฉันไปแล้ว ไม่ยกโทษให้เด็ดขาด และก็มีคำบรรยายอีกความคิดหนึ่งว่ารุ่นพี่พวกเราคนยุคปัจจุบัน วิวัฒนาการขึ้นไหม หรือว่าเสื่อมด้อยลง ในฉากนี้แจ็คก็ได้เหวี่ยงหมัดสุดแรงเพื่ออัปเปอร์คัตไปที่พิคเคิลแต่การโจมตีของแจ็คนั้นกลับพลาด และแจ็คก็ได้คิดว่าเสียงอย่างนั้นหรือตำแหน่งเดียวกันเลย เจ้านั่นหลบได้แบบหวุดหวิด หรือว่าเจ้านั่นมีท่าวิชาแบบนั้นด้วย ฝุ่นทรายงั้นหรือทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ และแจ็คก็ได้คิดว่าเสียงงั้นหรือทำไมมีเสียงแบบนั้น เลสึก็ถามบากิว่าเห็นหรือเปล่า บากิก็ตอบว่าเห็น ศาสตราจารย์เพนก็กล่าวว่าคุณโตกุงาวะเข้าใจหรือเปล่า ความหมายของเสียงนั้น โตกุงาวะก็ไม่ได้ตอบ ตัดฉากกลับมาที่การต่อสู้ ในภาพด้านล่างก็เป็นฉากที่แจ็คบุกเข้าไป ก็มีคำบรรยายมากมายว่าเสียงงั้นหรือฝุ่นทรายจำนวนมาก หลบการโจมตีโดยไม่ได้ขยับสักก้าวเดียว นี่มันเกิดอะไรขึ้น และแจ็คก็โจมตีด้วยการเตะไปที่พิคเคิลพร้อมกับคิดว่าฉันเข้ามาใกล้มาก รับรองว่าโดนแน่ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่แจ็คเตะนั้นก็คือฝุ่นแค่นั้นเอง และแจ็คก็คิดว่าอีกแล้วงั้นหรือเสียงนั่น ในขณะที่แจ็คกำลังคิดอยู่นั้นพิคเคิลก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้า ในระยะประชันชิด แจ็คก็รีบกระโดดถอยหลังออกมา พร้อมกับคิดว่าไม่ได้ขยับงั้นหรือ น่าจะเตะโดนแท้ๆขาสองข้างของเจ้านั่น โตกุงอาวะก็พูดขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้ ศาสตราจารย์เพนก็พูดว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเราเห็นอยู่คือ แจ็คก็ได้คิดว่าและก็เสียงนั่นอีกแล้ว ตัวของพิคเคิลก็จะมีควันจากทรายเนี่ยโอบล้อมอยู่รอบๆ ทางด้านแจ็คเนี่ยก็เครียดเป็นอย่างมาก ศาสตราจารย์เพนก็กล่าวว่าของพิคเคิลในยุคสมัยนั้น นี่คือวิชาต่อสู้ของพิคเคิลในยุคสมัยนั้น แจ็คเนี่ยก็ถึงกับอ้าปากแล้วก็กล่าวว่าเอ๊ะ แล้วก็มีคำพูดว่าอะไรนั่น ตอนที่ 146 มีชื่อตอนว่าปราสาทตอบโต้ พิคเคิลก็ใช้ท่าของตัวเองสลับไปมาจำนวนหลายครั้ง แจ็คเนี่ยก็ยืนงงอยู่พักหนึ่งและก็ได้คิดว่างั้นหรืออย่างนั้นเองหรือ <laughs> น่าตลกเหลือเกิน หมัดที่ฉันต่อยออกไปทั้งแรงที่สุดและเร็วที่สุด แต่ทำอะไรเจ้านั่นไม่ได้สักอย่าง มันยืนนิ่งไม่ได้ขยับสักก้าวเดียว อย่าพูดบ้าๆนะ ไม่ได้ขยับสักก้าวเดียวที่ไหนกันล่ะ แจ็คก็นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เข้าไปต่อยพิคเคิลก็มีคำบรรยายว่าเจ้านั่นมีพลังเหลือเฟือที่จะหลบการจู่โจมแบบทุ่มสุดตัวของฉัน โดยพุ่งถอยไปที่รั้วด้านหลังที่อยู่ห่างประมาณ 10 เมตร แล้วสปริงตัวกลับมายืนที่เดิมทำหน้าเหมือนไม่โดนอะไร มันเร็วมากจนฉันไม่สามารถมองตามได้ทัน ตั้ง2ครั้งน่าตลกสิ้นดี ครั้งหนึ่งฉันเคยถาม สมมุติว่าถ้าคนกับแมวต่อสู้กันในกรงพ่อฉันซึ่งเป็นนักคาราเต้สายต่อสู้จริง โอยามะมัตสึทาสึตอบว่าคงเรียกได้ว่าทัดเทียมกันกับคนที่ถือดาบญี่ปุ่นอยู่ เล็บ เขี้ยว ประสาทตอบโต้ แม้ว่าแมวมีอาวุธต่างๆที่คนไม่มี แต่เฉพาะประสาทเคลื่อนไหว และความเร็ว เพียง2จุดนี้คนก็ด้อยกว่าแมวมากแล้ว แม้มีอาวุธก็ชดเชยความแตกต่างนั้นไม่ได้ ถึงแม้ว่ามีน้ำหนักตัวมากกว่าหลายสิบเท่าก็ตาม กลับมาที่สนามแจ็คก็ได้คิดว่าอย่างนั้นเองสินะ ในยุคไดโนเสาร์ครองโลก ถ้าเปรียบเทียบกับอาวุธของพวกไดโนเสาร์แล้วล่ะก็พิคเคิลเท่ากับคนไม่มีอาวุธเลย แต่ก็ยังรอดชีวิตอยู่เป็นผู้ล่าได้ แสดงว่าประสาทตอบโต้ของพวกไดโนเสาร์คงจะไม่สามารถไล่ตามทันการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของเจ้านี่ได้เลย อย่างนั้นเองสินะ การต่อสู้จึงหมายถึงการชนะพวกไดโนเสาร์ได้ทั้งหมด ในฉากถัดมาแจ็คกับพิคเคิลก็ได้บุกเข้าหากัน แจ็คก็ได้คิดว่าพระเจ้า ฉันขอวิงวอนท่านเป็นครั้งแรก ได้โปรดให้ฉันเป็นฝ่ายชนะ แจ็คก็ได้โดนพิคเคิลอัปเปอร์คัตไปเป็นที่เรียบร้อย
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.